ตอนนี้นะคะ เราพาทุกท่านมาถึง The Forest Coffee and Tea นะคะ คาเฟ่นี้สวยมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นทั้งคาเฟ่และเป็นในส่วนของการ์เด้นนะคะ เราจะมีด้านในให้ชมดอกไม้เมืองหนาว และมีวิวสวยๆของด้านหลังนะคะ ที่เป็น 360 องศา เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในนะคะ ว่าโซนดอกไม้โซนการ์เด้นของเขาเนี่ยสวยมากๆเลย มาวังน้ำเขียวอย่าลืมนะคะ ต้องเช็คอินที่ The Forest Coffee and Tea เดี๋ยวเราเชิญดูด้านในค่ะ ที่นี่นะคะวิวสุดยอดวิวสั้น มากๆนะคะ เป็นการตกแต่งสวนที่เล่นสเต็ปนะคะ จากริมถนนด้านนอกมาก็จะทำป้ายสวยงาม แล้วก็ พอเราเข้ามาในโซนด้านในก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ มีร้านอาหาร แล้วในส่วนของด้านล่างเนี่ยจะเป็นสวนดอกไม้ ตกแต่งด้วยด้านหลังที่เป็นวิวสวยงามของภูเขานะคะ เราเหมือนกับได้ไปเบตงเลยนะคะ ลองดูไกลๆ จะมีสกายวอล์กอยู่ด้านบนนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเราได้ขึ้นไปพักบนนั้นเนี่ย เราจะต้องใช้เงิน ประมาณกี่หมื่นนะคะต่อคืน เพราะว่าวิวบนนั้นเนี่ยสวยมากๆเลยถ้าแม้แต่แค่เรามองไปจากด้านล่างนี้นะคะ จาก Forest เนี่ยวิวทั้งหมดก็จะ 360 องศา ตกแต่งด้วยต้นไม้ดอกไม้สวยมากค่ะ ที่นี่นะคะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าทุกวันค่ะ และ ค่าเข้านะคะ 80 บาทต่อท่าน แต่หากซื้อ ชากาแฟด้านในนะคะ หรือทานอาหารในคาเฟ่ก็จะมีส่วนลด 50% เหลือค่าบัตรเข้าชมเพียง 40 บาทต่อท่านนะคะ ที่นี่น่าเที่ยวมากๆ JT ขอแนะนำค่ะ ถ้ามาวังน้ำเขียวเราต้องมาเช็คอินที่ The Forest นะคะ